แงานเกิดน้องนิวงานเกิดน้องนิวโดยคือเปียกใช่ไหมท่านได้เสด็จตัวครับบึ้งบึ้งบึ้งโอ้เสื้อแนนี้เนาะคิดว่าเสื้อเปียกสนอกเนาะกับอานาลูกชิ้นเรนี่ยเอาไม่ได้ลูกชิ้นไหนแล้วลูกชิ้นเว้ยเอ็งกว่าทุกคนปีนใกล้ไปเลยไม่เลยนี่เด้อชิ้นหมู อ่าให้เพิ่อนนั่นนัดให้เพิ่นไปรถให้เพิ่นอยากได้ของเล่นแม่นชิว่าอยากได้ให้กินอยากได้ของเล่นเลยกินปลาพอได้เลยก็เพิ่อนไปดิเออพอยังไม่ทันมาเนาะนี่นี่นี่มาพอคักกะนีนี่มาอยู่จัะนักจะเต็มอีกแล้วว่า ปัจจุบันนี้ฮ่า,าห่อยู่เฮือนอยู่ชาญเนี่เด้อผมเองพี่น้องเด้อกำลังจิไปส่งของรอบคำคำว่าจิไปส่งมื่ออื่นย่าน,นว่าเขาเจ้าไปดำให้ดำหนาผมมีของกินตอนเลงได้พี่น้องเอ้เนาะเลยสิเอาไปส่งแล้วบาทนึ่งก็ได้อ่าโอ้อยเนาะผู้รักผู้ใหญ่เพิ่อนอุดหนุนเน,เนี่ยได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะยังให้มีแบบนี้เรื่อยๆอยู่เนาะอ่าเมตุอานนทเนาะ แม่ตู้น้องคอปเตอร์เนาะอ่าแล้วก็เท่าแม่ที่ซื้ออนะสังกะซีไม่ใช่ลาให้บุจิตนี่แหละอ่าเป็นอุดหนุนห้านะในีก็ได้เในกระโคขบุญคุณแม่หลายๆได้ไหมเด้อที่อุดหนุนสวยทั้งลูกทั้งเต้าเนาะเอากลับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้สบายดีสบายดียิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มเขาไว้ยิ้มเขาไว้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้เนาะสิบุษเท่าไดนี่พี่น้องเอ้ดู logo cả hai web lưới này, này cả hai web phải cả biểu đó để xỉnh dù nó ha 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 đồng người nó một thôn nhím sủ các việc cắp ngan nó cái đồng người nhìn ấy nhím ấy nhím nhím ờ nè <laughs> ờ nó cứ nhím đấy nè đấy nè nó này เออบุ้จิกกระเดอแล้วบุ้จิกระบุ้จิกระเอออะไรบุ้จิกเดินกระไรกั๊ปหนากั๊ปรังบางสิงบางยางกระไรขึ้นลายแล้วคืต้องเลยบอกเมียมาให้ขึ้นลายเลยบัดฉันบัดตัวเองบัจนลงหนาลงลังเนาะคอยรอดกันยังเห็ดคนเออฮึบอืมฮึบอ๋อโอ้โหพี่น้องเลยปลาทูมาเนี่มื่อนั่นเอามาซีเบิ้ดซีเกสเบิ้ดมาเนี่เอามาห่าคือต้องเลยมาเนี่เนาะ À, oh. Chị đó, phù, chồng còn chơi nhiều nhóc không nãy? ơi ờ, chị chôm nhang, nó mát phải không? phải hết mát phải à chôm nó, thì nó à, nhộ, sẽ anh cái lo cái nhô ma này cái này, cần vào nên nặn cái này nó, ní nhô ma xây, ní đi hả mát mát có gì nhỏ, nên sẽ cầm bao này khỏi trái đi, nè, đấy, bao bao, vai เนาะหานเนาะพี <c ười> ่น oh. oh. okay. ้องเอ้ยจักบ่เอาใส่ so ัวซื่ๆนะอนี้เนาะอาไนี่บ่ให้มันคักๆเนาะคักอยู่ไปบัดนี้พี่น้องไปซั่นเดียวอ่าสิเอาไปให้เจ้าก่อนเด้อน่นน่ะมเปาเด้อบ่มีแนวกินแล้วโอ้ยเนาะอเฮาได้เฮามียังกินบัดนี้เนาะบ่มีแล้วีแลอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาๆๆซะมีแต่สิ A khoi thai bên a cắt, bay hẹn gặp phụ nữ đây thi đại binh nứt hôm. Ana luôn vô kung bay thê a hà lâu kung nâng luôn kung bay thê hà lâu. Tomei phân sang hoặc lâu. Toma menu menu mê lâu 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 bớt lẹt đá thì khai đi cái mô thật. Buji tìm có yu kung hoa kung vang, buji vang. Kung bosang bati. Borai? No. Moka, mãi, nung ku kong ngon tang. Song ku kim bun kim bun borai, kìa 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 à kìa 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 ใช่แน่เห็นะหว่ากันเลยตู้ตูต้ไปอีกนึ่งมันฆ่ากันนี่ไปกี้แก่สั้นแบบนี้เยอะมั้ยอ้้ไปก็ไปเด้อขับคับมึงตบบอกขึ้น Hình chưa khẩn nhu Nhiên đi chôm lại đi Phi đồng người này <laughs> Một tí là, ấy nữa Phi đồng người nó nó thử lại Một tí là mà đây, Một tí này mà này Phải chờ Phi đồng người nó Cảm đường thang Bây giờ không con? À. Phải xuống khó không con Bây giờ không khó con Phi đồng nó นี่ยก็อยากให้คิดรู้จักไปแล้วพี่รองเอยบ่านนี่ก็ได้มันมีแต่เรื่องเหมือันนะกันว่าขี่แบบคือบรคิดว่านเนาะมันเจากันกับเมื่อเวียก์แล้วมันกับบ่ต่างกันมันบาเมื่อนำเมือนดำไหลพี่างน้กัเนาะตอนแล้งมื่อมันจัดกับไปเอาอ่เมื่อคันตัวเล้งเมื่อขุดว่าแหละพี่รองเอยเนาะ กนมาเป็นห่วงันฮะเนาะเป็นห่วงผัวน้องเอี้ยกอะไรห่วงผัวเมี่ยก็ได้เนาะเมี่ยน้องคอปเตอร์โอ้เนาะมาเบิ่งเนาะมันก็ใหญ่ไว้แลยน้องคอปเตอร์เนาะโอ้ลำน้าแหล่ะเราบอ กินมาบำรอองบุงก่อนเอาของมาบำรุงอีกคนเด้อโอ้มีเป็ดอีกนี่เนาะมีเป็ดน้ำแน่พี่เหล่าเลยพ่อกัน<ป>อ,อีกแล้วเรามานี่เนาะมีเซ้หนามาพี่ไหมน้องคอ,เอปเตอร์พ่อกันอีกแล้วเนาะนักอยู่เด้พี่เหล่าเลยเนาะเทียบ เอาสบายดีสบายดีเข็ดยังมากคือเปียกคือเปื่อนแท้เลยกระตูนกระตูนะอับน้ำอับน้ำปงานเกิดน้องนิวนั่นเกิดน้องนิวโดยคือเปียกแท่าไฉ่ท่านอันยังท่านได้เสด็จตัวครับบึ้งบึ้งบึ้งโอ้เชื้อกแนวนี้เนาะคิดว่าเสื้อเปียกสนอกเนาะคิดว่าเสื้อเพิ่นเปียกสนอกเนาะคือใบหยอดเดียวสนอกว่าอับน้ำดีเลยเออสบายดีแล้วเอาสบายดี เลี้ยวเลยบ่ยังเปียกปียงอยู่นะนั่นคือไมาได้นะยังหลายบ่ยังหลายบ่ยังตาก้ากับอันไปดำขามันหน้าหวานมันบมอกโอ้ยเนาะไก่แล้วฉันไก่แล้วจะได้เลี้ยวแล้วบ่น้ำให้น้ำนะมันมีหัวหน่าหัวในอยู่เบ่งมาให้ข่อยในเด้อว่ะเก่าเก่ามีหัวหน่ำเออไอ้เนาะคือกันป่ะจ๊ะผมมีหน่ำเลยนะคนต้องบวชทีได้เบิดหน่ำเบิดในคือกันแหละเนาะเบิดหน่ำแล้วเปิดไฟด้ว่าลูก น่็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บุเบิลก็ได้หรอกเดี๋ยวมันชิ่อนบังด้วยบเบิลก็ได้น้องเบิลก็ได้เบิก็ได้บรรยากาศตอนกำคำนี่แล้วเนาะดำกระดำในที่ได้ใช่เนาะห้องคนเท่าน้นที่เราเหงื่เนาะหางมือนกับบรรยากาศกบบมืดๆในที่คนกับชิ้นมืดในเนาะอ้าคือเราเป็นเคยเบิแรงมาสุดก่อนนะยังปลาทูกับปิ่ไก่ได้ดู แชอยู่บ้าหอ้ยมไม้ด้ออยู่เนาะ่เน่ยเ่ของบจิต่ทยบมเ่บ่อมาาด้อใช่เเนาะแช่บ่แช่อยู่เออแช่อยู่เนาะันนี้เมนูต่างเกาได้มาอ่ไรเเนาะมูต่างเกาใตู้เนาะส่นวท่นแหละอึ๊บอ่าเอามาำทีนีเนาะอึ๊บมยงกันนี่เออเฮ็ได้ยิน เอ้าคนวสบดีน้องเอาเดี่าก็พอคนทานอยู่กุ้งแอมาบอกเันเเท่าไหร่นี้ไก่เท่าแบบนี้คนทางจังมากุ้งนะกับมึมันมันิมันโบดมันบลนอน่้เนื่อเนดีย้เอาบแดูชิ้นไหน em một... lời cả... ờ. được... ăn... ừ. đi đâu chị mời đi lời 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 một lời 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 nằm lời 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 cái này Đi lời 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 đó lời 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 ไดายบอลเห็นเนาะไายบอนจะว่าน่าหน่อยกันนี้แหละนั huh. <g lair wasser> ่น <sok> กับเชียให้ได้บอลกับเชียร์ให้บอลเชียให้คือเด็กคือหน้อยไปนะเนี่ยเนาะเมื่อกี้ก็คือว่าเมนูเนาะทั้งแบบไหนเป็นคุณนูนช่วยในกระเมนเี่นยังไงเนาะอ่ามันเอาของมาบุ๊คคนชื่อนี่ก็ได้จีได้ขายดีเยอะเนาะหัวยามนาเนาะแม่ฮัก พ่อข้าเขาก็จะควมเลยเดีด๋ยวน,นยามหน้าเรพังทักมายใส่ไปใส่ดิคนให่กะนะันเนาะมีแต่คู่แข่งคือเราเหงืเนาะนี่เลยมีลายอยู่อนาพ่อข้าก็ไดลไปลงหตลาดนั่นนะไ่ได้ไปเราทำได้ลำหน้าร่างชิดเนียมเคำนเมือ่อเ<ม>พื่อลงไปตามเส้ากันจะเลิกมีนอันนี้ก็บ่อน้ำทะเลพันวาทีออกไปให้มืออื่นปฏิายนเข้าไปทังอื่นเนทางยันวาคือ เป็นนี้ไปดำนาก็จะว่านาเป็นพวกอะไรนาดำยี่มน้ะนะแว่านองบนาะมพอดีได้แต่เนาะเอามากินกินข่าเเนาะถือวากันข้าวแม่หนึ่งข้าวได้กินดีนะพอดีแล้วมนักุ้งก่อนแล้ก่อนหมูเนาะเอากุ้งแล้วเนาะิ้งบ่หรือว่าหดยังไงต้มใส่กับตำมูกุ้งหรือว่าใส่กับกับป อเด้อแสดงว่าแม่ฟกินได้เนาะมุงนีะมงจบะเตอะมะหงจบใครยู่มุ่งมอเนาะมงกมีได้มยูฮานก่ได้เพรได้ยูมุงน่ะยูนั่นแหละบอกไว้มะุงยูฮานกมีเนาะเอามาขายมาขายบเลยปสั่นเดียวที่เอาอหน้าไปให้แม่นนำข้าไมลูกขอ้ไม่ตู้คนเด็ก เด้อเนาะซื้อมาให้ตลอดครับผมใว่ายิ้นําให้อยู่ดีงามๆหมดทุกคนแหละเนาะมันยืนรับหน้าให้แล้วไวใส่โอ้ยเนาะอันนี้แหละคือปรารถนาพี่น้องเอ้ยเนาะเ่นนน่ะลุงรู้ไดเออสิไปออยู่นี่ล่ะสิไปทางใดก็ยยได้ยบ่เฮ็ดบ่ได้เด้อบาดแม่นั่นแหละจมอยู่พี่น้องเนาะจมอยู่บ่เมื่อยเมื่อยได้ไดซะมันมันต้องได้เฮ็ดไดากคาอแต่มงแต่ละมื้อน่ะต้องไปละแม่น ไปจะเศร้าเจ้าโตไปก็ือกันนั่แหละโตไปก็ได้เออแครไม่อยากทำน้านนนั่นไงเนาะทำนี่ตลอดเออใหญ่ได้นะโอ้เีป็นังไงเนาะอะี่ไงไม่ไหวขัรถถยเียงพอใช้พอขับไปถได้ดีบีจงเยพ่อพ่อแระครับปืนย้อนแล้วบเอานอนน่ามาพอเห็นอันนั้นโย่ไปไปแล้ ันนี้เฮ mm ็ดไปที่ว่าหวานไว้นําว่ามันยากิแาไว้ยังได้ไปดําีอยู่อือือเอามันอยู่ดีมีแงเนาะอ้ยอยู่ดีอไรเด้อเนาะขอบใจอ้ายม่บิโดยเนาะอบขอบใจคือกันโอ้ยขอบใจหลายสิงต้องการมันมียังหลายดอกพี่น้องเ้เนาะเอาของมาขายลูกค้าเพิ่นอุดหนุนของเบิดออกช่วงาเนาะสิได้าดีแรู้สึกว่ามื้อนี้มาหลายเลยไปตลาดตะี มาหลายกูเกามื่นมื่นวันไปดมาหลายกูเกามือนี่สิ้นหมูก็จะประาสามสิบปุ่นจากสามสิบปลาทูหาหาขายดีขายดีขายอยู่ขายอยู่สายสั้นโอเคอ้าสบายดีสบายดีสบายดีโอเคอ้าวขอมือขับใจคือกันโอ้กาเนาะกาเจ้าบอนะ Nhảy thì đi phía đó nó cả này Nhưng mà thân bằng bỏ Ồ ừ. Cái gì là lẻ lẽ này nó Ôi nó khắc cái đi sầm bạc này Đó phía đó người nó Phải sầm nó lọ bàn con Khuyên phần này nhanh chí bà dù khem mà nà là... Bạc đấy khuyên phần này nó À Mình thề ีขึ้นไปหาแม่นุนเพราะว่าก็เสีเอาไปให้รอบแรกนี่ยันทางอันนั้นเนาะคือเห็นนั่นแหละบางคนเขาไปหน้าแต่เศร้าเนะาะไม่จิกแตเศร้าอยู่อ่าแต่ว่าคือว่าในไหนเนาะก็ <c oughs> เจ้ากับบุก้าไปเอาน้ำเฮาได้พีนน่น้องเห้ยเนาะมีแต่เอ่อฮาวได้เอาไปให้น่ะงานดับ cài phần trăng. đó có tiếng của đắp đó à, nhau, nhau. Đó. À, có tiếng xa mẹ phân bọc nó cả thứ ba mẹ mê phân cái út nguồn xuôi lưỡi dù đấy thì đồng hình nó mới chết tiền cái ô đi chạy lại nó còn ma cả mân, mân bớt nó à, mân bớt năm nay nó còn ma bố con sử cả 哎，对，喏。 เรื also, also ่บานนี่เนาะเปิดอ้านแล้วเพิ่นก็ได้บาจิตของเอาไปอยู่ฮานบดบาจิ้นะโอ้ยเพื่อนแท้วังนี่เนาะไอเจ้าเทมฮอตเพียงเลยเอาสบายดีสบายดีเด้อจังไรหลับบัดนี่ มานี่ตั si á, ้งใจมาหาแล้วเนาะเออเ็นะคุณน้อยไปทางไหนุน้อยอยู่ลำกระตูนเออเนาะแต่วียนหลักอยู่ลำกระตูนนะเอาเอิญอยู่อยากข่าเลย้อมาด้วยชีมาลององบิ้งเนาะเอ้อเออเเออเนเพิ่ออเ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 เาเเอออเอเนเอออเเนออเเ โอเนาะเป็นแต่แซ่บแท้อันนี้บ่คิดเองกะคือว่าเลยพี่นเอ้ยโอ้ยเนาะวันเกิดสัมมนาใกล้สิฮอนี่โอ้สิพยายามพี่น้องเอ้ยอาวนี่แหละเป็นของขวัญสมนางตีนําสิพยายามเฮ็ดให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมากอดมานันดเนาะเอามาไว้อยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยนว่าอันนั้นก็ได้เนาะเฮามีไว้น่ะดีอืมเฮ้ มีนี่มี่มยังนี่ลูกเหงายังมาให้นี่อมาเอามาเอามาเอสวยลูกแน่น่ามาเาสวยลูกได้ไหมลูกเอาไปบ่ได้นี่เออสวยสวยลูกนี่อ่าสวยสวยลูกด้วยอาสบายดี้าลูกด้วยสดีสบายดีกันเลเออเอ้ยนะอ่าสวัสดีเอ้อเอป็นอย่งน้อยเป็นย่งน้อย๋อให้เพื่อนนั่นนั่นด้ให้เพื่อนไปด้วให้เพื่อนอยากได้ของเล่น นชิว่าอยได้้กินยากได้ของเล่นกินว่อพอได้อก็เิด้เออพอยังม่ทันมาเนาะนี่นี่นี่กแีนี่โยจันนักจันต็งอีกแล้วโยไปไปไปผมไปนั่งกอนั่งเอาไปนั่งกับเบิดเลยบอเบิดเลยบอตัวเกานะมาแล้วโอ้ยมาแล้วเอาไปหน้ากับเบิร์ดเลยสิไปหน้ากับเดแล้วเบิดภายในมือเดียวเลยเนาะ นี่กุ้งน้ำเนยอ่ากุ้งทั้งโตและดำหน้าโตได้สะกดเอยมันมีน้ำดำอยู่บ่เอ้ามีอยู่ไลยตกมามืัอนี้ได้ดำตลอดเลยบาทเลยเอ้าตกบปทางไหนเหรเอ้าตกแล้วตกจนน้ำได้หวยได้ห้องไม่ตกบปแถทางนี้อ๋อเดี๋ยวขอคิดดูสามมึงกันขอบนตกประมาณเท่ามึงตกประมาณสามมงครึ่งตกลัดทางอนูนมาไวสิมาหับเอานูนแล้วก่ คนตกลัทาาอะก็พอดีพี่งงอแงเลยนี่นะไปฮับซ่าฮับซ่าไปฮับซ่าปกติเไปฮับไปเข้าไปสามโมงครึ่งไปหอดพุ่นสี่โมงสิพอดีเปิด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 ่นว่าโรงเรียนแต่วันนี้ไปไปสี่โมงสิบนาทีเพื่อไปหอดพุ่นสี่โมงสี่โมงสี่สิบแปก็น้่งาเกก็มาแล้วก็งอแงเลยน่ะหายเม่แม่บมารับเรววาล้วก็ให้เอไปยุ่ไป กับคู่อะไรคู่เบิง์ดถาโอ้จนบ่แล้วกับคู่นี้จนจนกลัวพ่อก็ไม่สิไปเนาะอยู่ห้องเีย็นอะไรถาห้องเียนเนี่ปิดเบิร์ดอ่ยังนั่งคู่บูคบอเกือกก็ยังอยู่รุ่นใหญ่ได้เพิ่นเฮียนพิเศษรุ่นแบบว่าสิบกว่าปีนะเพินเทียนพิเศษก็ยังอยู่ก็ยังพันในวันเลิกเบิดหลอกแต่ว่าเพิ่นก็ให้และรุ่นเพิ่นนั้นเพิ่นเพื่นใกล้เพินมหับเบิร์ดแล้วนะมาเท่าเราเพื่อบืนมาแต่หน้าเบื่อวิ่งทางขีดตรงรถ เือชอนหามุ้งน่าดกไฮและียเมเลยตั้นแต่มากรงอกเลยนังอทีเราเตียไวม่น้องเล็กน้อยว่าสาสาเด็กน้อยน้องกบเตอร์น้องกบเตอร์ก็ผู้ผู้นี่นี่น้องกบเตอร์ก้อนไหมเนาะก้อนเล็กน้องเตอร์ก้อนก้อนแมนาจะจะควำมาแล้วน้องกบเตอร์มเมนพ่อเมือนกันกับลูกว่วบุญเพย์คุณวัวลูกโป๊พนะเลเนี่ยพนลังใหญุ่นเดียวกันได้มาจะหาพนะล โอมาแต่พ่นมาแต่หาน้องคอเตอร์เอาไปส่งสือกันบ้ือการสือกัมาเอาส่นเือีได้เอานี่พักใส่เข่าเพื่อนเยจะว่าหาเงินเหมือนกเอ้ยว่าหางงินเออเนาะไมตู้เพื่อนน่แหละักมาเนาะ่อ่คนถามว่าเมื่อได้เสียเอาไปส่งเงมื่นมาเสีนเง่นว่าบั มีนึกกินตอนแรงตอยแรงมาให้ตอนแรงเลยหักเลยกินตอนแรงเพื่อความเพื่ออื่นเลยเนาะเพื่ออื่นก็ะมาพลบนโต๊ะก็เอาไปชูไ่ตู้กินอยู่ ว่าอ <M> ันทางแม่อ um. ตู้รักกะโทมาบอกแต่เว้นคมบอกาี่แม่ตู้ันพั้งแล้วเพื่อกระจายแล้วเดี๋ยวมีของกินดีๆหน้ามือแล้วจี่ของกินมีแห้งแบบนั้นแล้วใช่หรว่าว่าว่ากุ้งเดี๋ยวได้พวกระบุกินแต่ถึงเลยเนาะมันแพงเนาะบริกินว่าว่ามีกุ้งแล้วว่าดีใจบดูกค่าดีใจค้าก็ดีใจคือกันเนาะแต่ไม่คุอีกในจีอ๋น อกใจนังลดเอาไปนังอีกเจอมามอนยัเอาเจอมตาโอ้ยมาโลนะเดี๋ยวกูอดร่นเออง่า้อยู่ีกนึงเมันมาแม่เล่นัดบอลมามาแม่ยู่ห้อนั่นมาเล่นใส่มาเล่นใส่แม่แตเลยใส่กํลดก้อนบบยางกท่านหอดแมซะใส่กลก้อนตะนางเด็ตะนางมันเดี๋ยวกูออกดก เกานี่ยมันท่านได้ไข่ออัวอะะมันเก่าีิว่าไข่ต่ำมานาทำาแฟไะเนี่ยมันท่านได้เติมกาแงอีกเติมเติมกาแงก่อนเจิมกาแไมาจังเจิมนี่ต้อมนีมน่เลยบ่เน,น,นี้นเลยเจ้าเจ้าิ้นม,มอ่มบ่ดูว่เสียนท่านอยขอ,อบใจกทกี่เอาอกาได้แอบว่าเสียนมเนาะเมนี่เลยบ่าอยู่ไออกอีกจ้ะเบ่เนาะ หน่วยเนาะหน่วยเล่าไหร่ี่เล็กอ่ะพี่แต่จังหวะอันนี้โลเซนจ็ดโอ้นี่ได้จังพ่อเปื่นอันอันนั่นเนาะเงินเงิับเงินก็ขึ้นไงเพื่อนมาไล่ตามเงินบาทเนาะตัวอันนี้เพื่อนเงินบาทขึ้นเนาะขึ้นแรงเงินบาทเงินบาทใส่ตกใจบ่าใดผู้ใดมีเงินบาทนะดีใจแต่ว่าผู้ใดมีเงินกีบนี่ตกใจใส่ว่าซื้อเครื่องนะเพื่อนบ้าเรื่องเงินบาทเลย คคือ่ยนีเาเเนบาทาาเาาเงนบาทูเป็นยังว่าาันเดนออกมาเป็นเงินี่ดันี้เฮาได้น้อย่ไดซื้อนบาทฮงโอยเนาะเออแฮงได้น้อยลงอีกด้เนาะเพิ่นบ่ไล่สูงเนาะบัเาัเอาเงินบาทไปทไปทอกเนาะ67ปลายบัาไปเอาเงินบาทไปแบัพุกได้านึงเนาะหม7นม7เนาะอ่า67 หกแสนเจ็ดส <static> ิบายเลยเขาไปชื oh oh, oh, ่อหกแสนเจ็ดส Mont ิบบาเเข้าไปซื้อหกแมนหกแสนแปดคุณบอกเพราะว่าเคยเต็มวันนี้โออเปลี่ยนแล้วเออเมื่วาไม่นิ่งพระเจ้าว่าเมื่วาเขาเอาเงินบาทไปเปลี่ยนหนจาพุกุกสนเจ็ดสิบกุพันเลยไหนบุกมบ้าเนาะนี่เจ็สิบกุพันเลยคุณมาเจ็ดสิบลาทพันเลย ขึ้นเลยเลยน้องขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย้นเูสู้นาะวไฟไยงงได้คายคองมีแต่ว่าเปิดตอนแรกเงาแต่ละเมื่อแะพวจณตอนแรกสแน่อ้หถานน้ำเนาะไ้สันเด้อเดี๋ยวูหานตอนอัดิผมไมได้ผมไหก็ต้องมัน มูลมันม่าซ้ำนะเนาะสมบูรณนตุกันนาลัดทานกันนั่นอยู่้าวนามตุือบตุละทานโตุละทาน่าดียูได้ยาเบียกยันติ่องอยู่ด้วันสมาสบูตณ์ะทานนะเจ้าเอาลงมกอยู่เพื่อนจะมีก่อนโลดยู่เพื่อนะับเนะเพราะว่าเอาข่ายูหันโลดเะสบายเขาจะไม่หอบนะมาก้าวเ่มื่อามืทนนะะเอาขหันเลยโลดสบาย บนหินมันจดีได้เอาไปซื่นด้วยภายในกระดามแก่เนาะงตุ้มตุต้มเกลามาขายที่รองมือหินได้แฉยเลยออกของกตุ้มเกลามาขึ้นเก่าไดยอันลูกค้านะมากคือเก่าเพราะว่าเพมันยามเบียดเลยมันมันไม่เนี้ยกินมันเกล้ามาขึ้นเก่ามาขึ้นเก่้าชาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนับมือมาได้เพราะว่ามันโดนแล้วนะตั้งแต่เมื่อวันประหัดถึงทอดวันได้ตั้งแต่เมื่อมันคานเนาะเอามื่อคานไม่ได้วันประหัดบ่ามื่อนึ่งเนาะนึ่งไข่นึ่งกว่ามื่อคานเลย นี่ช่วงเมื่อวันที่ได้ไปไปดีงว่ามันโดนเลยเนาะนี่นมาแา้วมือไ่ใช่เอาแตุู่ก็เดินกันเนาะขอบุณขอบคุณทั้งหมดที่ได้เลยนอีฝากนยู่ันได้มาให้ลูกหลานเนาะได้มีเลีมีแหงหนำหน้าต่อไปคอยกอดก็เมยุบ่มีแหงเอยนาะพวกเจ็บได้ใจกไข่หัวมีเนาะโดยบ้าดโดยใจร้ายได้กิน งเซ็ปเจบบงเซ็ูดแทนคือที่าหงอนเนาะฮะผู้ที่าหงอนเห็นอันนี้จู่ว่าร้างอนไปได้บัดบัดเห็นไปซี่นี่มูก็ไล่บัดบัดชุกุ้นแดงๆโงเรา้าคนเคยกินเลยยิใจให้เนยได้ให้ต่มาหูเ่ไปทัซ่าให้ก็ป่๊ดกระพ้าเฮ้ยเนาะกระบาดร้มพีมกรเพ้ากระุกระุยอะเลคนต้องหามมาเลยว่ะ